ที่ผมหายไปนะครับ เพราะว่าผมเซตอ่างเซตนี้นะครับ มาเดินดูนี่ ใส่น้ำ2วันแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาพักน้ำไว้ คราวนี้ผมจะเอาแบคทีเรียแบบฟรีๆนะครับ มาใส่ อยากรู้ไหมแบคทีเรียฟรีมันเป็นแบบไหนนะนี่แบคทีเรียฟรีมาดู
คือ
ในน้ำนะครับ ที่มันใสเห็นไหมมีปลาเก่าอยู่ปลาแข็งแรง น้ำใสๆเนี่ยมีแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียดี
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ตักน้ำใสๆเนี่ย
อืม
มาใส่ในนี้ อันนี้เป็นอ่างที่เตรียมน้ำไว้2วันแล้วนะ ก็ใส่ไปเลย แค่นี้เองนะครับ วิธีการเติมแบคทีเรียแบบฟรีๆนะครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปหาเลยนะครับ
เป็นแบคทีเรียที่มาจากธรรมชาติอย่างนี้เหรอพี่เจฟ
ใช่แบคทีเรียปกติมีจากอึปลา มันมีจากธรรมชาติอยู่แล้วครับ
อืม
แต่การเลี้ยงแบคทีเรียเนี่ยก็คือเราเอาแบคทีเรียดีมาใส่ใช่ไหมหนึ่งคือมีที่อยู่ของแบคทีเรีย
ค่ะ อือฮึ
สองคือเป็นน้ำที่เตรียมไว้แล้วแล้วมีออกซิเจนด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวแบคทีเรียก็จะอยู่ในนี้แหละ
อืม
แล้วคราวนี้เราเอาปลามาใส่เนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่แบคทีเรียเพราะเรามีแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับ
ระบบก็จะรันได้ไวขึ้นพอปลามาลง
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
ง่ายไหม
ง่ายมากน้ำอันนี้คือต้องเป็นน้ำที่ถูกพักไว้ก่อนแล้ว
ใช่ใช่ถ้าเป็นคลอรีนเนี่ยแล้วคุณเอาน้ำแบคทีเรียใส่เข้าไปก็ตุยเหมือนกัน
เออ
น้ำต้องถูกการกำจัดคลอรีนเปิดออกทิ้งไว้เนี่ยทิ้งไว้2วันละ
อืม
คือน้ำเนี่ยคลอรีนมันเบาละคราวนี้เราก็เอาแบคทีเรียมาใส่
ค่ะ
หลังจากนั้นคือพอใส่ไปแล้วเซฟอีกสัก2วัน
ค่ะ
แล้วค่อยเอาปลามาใส่
อืม
คราวนี้ก็ชิลเลยสบายแบคทีเรียแบบฟรีๆนะ
อืม โอ้ดีมาก